การที่เราจะเมตตาคนอื่นนั้นไม่ได้หมายความว่าเรานั้นจะไปส่งเสริมให้เขากระทำความชั่วมากยิ่งขึ้นนะคะ สิ่งไหนก็ตามที่มีบุคคลหนึ่งบุคคลใดล่วงเกินเราในทางที่มันไม่สมควรใช่ไหมคะ ถ้าเราไม่อยากจะผูกภัยเวรที่ไม่ดีต่อกันก็คือ เราก็มีการให้อภัยซึ่งกันและกัน ซึ่งกรรมชั่วที่เกิดกับบุคคลนั้นที่เป็นของผู้ที่กระทำผู้นั้นก็ต้องได้รับวิบากที่ไม่ดีตามมาค่ะ แต่การเมตตาบุคคลอื่นนั้นไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องไปส่งเสริม ให้ท้ายให้บุคคลนั้นทำชั่วอีกต่อไปค่ะ เพราะว่าถึงแม้ว่าเราเนี่ยจะเป็นผู้ที่ถูกล่วงเกินจากบุคคลอื่น ซึ่งเป็นอกุศลวิบากที่ไม่ดีของเราให้ผลก็ตามค่ะ แล้วเราก็ให้อภัยไปแล้วก็ตามค่ะ แต่ผลของกรรมชั่วนั้นก็ย่อมส่งผลไปหาบุคคลนั้นเช่นเดียวกันค่ะ เพราะว่าทำกรรมเช่นไรไว้ก็ย่อมได้รับผลเช่นนั้นตามมาเช่นเดียวกันค่ะ แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องไปส่งเสริม ให้ท้ายหนุนนำสงสารบุคคลนั้นแบบผิดค่ะ ถ้าบุคคลนั้นกระทำผิดตามกฎหมาย ก็ต้องดำเนินไปตามตัวบทกฎหมายค่ะ ซึ่งก็เป็นกฎหมายบ้านเมืองที่จะต้องดูแลสภาพของสังคมมนุษย์ทุกวันนี้อยู่แล้วค่ะ ในเรื่องของการอยู่ร่วมกันในสังคมมนุษย์ค่ะ ซึ่งการเมตตาคนอื่นนั้นน่ะแม้เราจะให้อภัยก็ตามค่ะ แต่เราก็ไม่ควรที่จะไปส่งเสริม ให้ท้ายสนับสนุนเขาในทางที่ผิดค่ะ เพราะว่าจิตที่เป็นอกุศลของบุคคลนั้นจะมีกำลังมากยิ่งขึ้น แล้วก็จะแผ่ออกไป ชักนำบุคคลอื่นให้เป็นผู้ที่มีความเห็นผิด แล้วก็เชื่อในการกระทำที่ผิด แล้วก็จะยึดถือในแบบอย่างที่ผิดตามบุคคลนั้นเช่นเดียวกันค่ะ เวรจะต้องระงับด้วยการไม่จองเวรก็คือ บุคคลใดล่วงเกินเราก็ตาม เราให้อภัยไปแล้ว ผลของกรรมชั่วนั้นก็ย่อมเกิดแก่บุคคลนั้น แต่ว่าในส่วนของข้อกฎหมาย หรือว่าบุคคลใดทำผิดในเรื่องของกฎหมาย ก็ต้องไปดำเนินกฎหมายตามบทบาทหน้าที่ของพลเมืองในเมืองประเทศนั้นเช่นเดียวกันค่ะ ไม่ได้หมายความว่าเราจะไปให้ท้ายส่งเสริมบุคคลนั้นค่ะ